สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เป็น energy จากตัว Oracle Card กันก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ แล้วก็ทิศทางพลังงานต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะ มาดูกันพลังงานที่ขึ้นมา Villain นะคะ Evil Queen Mural Lighthouse เป็น step ของพลังงานสิ่งที่คุณน่าจะแบบอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะ rewrite เรื่องราวในชีวิตของตัวตนของคุณนะคะ คือเราเชื่อมั่นนะว่าคุณสามารถที่จะทำได้กับใน step กับแต่ละเรื่องราวที่คุณเจอเนาะ อย่าลืมให้ตัวเองแบบเป็น first priority ด้วยนะ บางครั้งเราแบบให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆ รอบข้าง สิ่งต่างๆ รอบตัวเราแบบค่อนข้างเยอะ จนเราลืมที่จะแบบเฮ้ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่สุดนะคะก็คือตัวเราเอง เพราะตัวเราเป็นแรงขับเคลื่อนที่จะแบบทำสิ่งต่างๆ มากมาย อีกอย่างหนึ่งมันรู้สึกว่าบางคนอะมีความแบบ confuse มีความรู้สึกสงสัยกับอะไรหลายอย่างที่เป็นศักยภาพตัวเอง สงสัยว่าตัวเองดีพอไหม สงสัยว่าตัวเองแบบจะทำอันนู้นอันนี้ได้ดีไหม แบบมีศักยภาพมากไหม ทีเนี้ยต้องบอกว่าคิดว่ามันเป็นในแง่มุมของการที่เราต้องมั่นใจ ไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนแบบหยุดในการที่จะพัฒนาตัวเองนะ แต่ให้ทุกคนมั่นใจใน step ที่แบบจะก้าวเดินต่อไปต่อจากเนี้ยก็คือฉันจะทำให้ดีที่สุด ฉันจะทำมันได้นะคะ หรือว่าอย่าไปสงสัยอะไรที่มันแบบ ไม่น่าไปสงสัยอะถ้ารู้สึกว่าตรงไหนเป็นจุดอ่อนนะคะ ตรงไหนเป็นจุดด้อยของเราก็อยู่ในโหมดที่เราก็แค่ต้องไปพัฒนาตัวเอง ให้มากยิ่งขึ้น พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อที่เราจะได้มีโอกาส ในการที่จะได้ไขว่คว้ากับเป้าหมาย หรือว่าโอกาสที่เราเคย plan เคยคิด เคยตั้งใจเอาไว้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ เขาบอกว่าพลังงานอันนี้ขึ้นมาเป็นแบบ คุณคู่ควรกับน้ำตาลไม่ใช่เกลือนะ ฉะนั้นเรารู้สึกว่าเลือกในสิ่งที่เราคู่ควร เลือกในสิ่งที่เรา ควรค่าสำหรับมันนะคะ ไม่ได้แบบว่าบางอย่างมันคล้ายกันมันเหมือนจะแบบเป็นสิ่งเดียวกัน แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะทุกคน โอเค ประมาณนี้ เราก็สามารถที่จะ rewrite เรื่องราวต่างๆในชีวิตของตัวเราได้ตลอดนะจ๊ะ ประมาณนี้เลย โอเค เราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงนะ มนขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย หนึ่งดาบนะคะ Hangman สามดาบนะคะ Justice แล้วก็เจ็ดถ้วยค่ะ เป็นพลังงานของความแฟร์ความยุติธรรมนะคะ โอกาสทางความรักที่เกิดขึ้น แล้วก็การ healing การดูแลความรู้สึก บางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องการแบบว่า เราจะ healing ตัวเอง เราจะให้ step ในการดูแลตัวเองที่มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือแบบว่าเยียวยารักษาใจตัวเอง หรือได้ปลดล็อกพลังงานบางอย่างที่มันเป็นปัญหา เป็นอุปสรรค เป็นอะไรที่ค้างคาทางความรู้สึกเรามา มันมองว่าความชัดเจนหรือว่าแนวทางในการจัดการการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ มันอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ในการสื่อสารออกไปได้ชัดขึ้น ตรงไปตรงมามากขึ้นเนาะ กับคนที่คุณอาจจะดีลอยู่หรือว่าโอกาสทางเลือกในชีวิตนะคะ แต่ถ้าถามถึงช่วงเวลานี้มนคิดว่าชาวธาตุไฟมองหาเรื่องของความแฟร์ มองหาเรื่องของความยุติธรรม แล้วก็มองหาในเรื่องของโอกาสที่จะเข้ามา แล้วคือมนรู้สึกว่าคุณก็จะมีทางเลือกด้วยนะ มีโอกาส มีทางเลือกที่จะเข้ามาในช่วง step ต่อจากนี้นะคะเราขอไปดูหน่อยว่าพลังงานมันเป็นยังไงอีกนะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ การ take action ที่ชาวธาตุไฟจะได้รับด้วยนะ สี่ถ้วย 10 ดาบ Queen of Swords The Sun The Moon ห้าถ้วย มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบบางอย่างอ่ะมันยังติดแบบอารมณ์แบบเสียดายเสียใจบางเรื่องบางสถานการณ์นะคะทำให้รู้สึกว่าการตัดสินใจหรือ feeling อะไรที่มันเกิดขึ้นมันก็อาจจะยังไม่ได้แบบ complete สุดๆ หรือ healing สุดๆ หรือแบบได้จัดการอารมณ์ความรู้สึกของเราที่แท้จริงอย่างเต็มที่เนาะ มีพลังงานของการมีเป้าหมาย การมีทิศทางที่ รู้สึก success สำเร็จ มีความสุขในรูปแบบที่มันเป็นเป้าหมายความฝันทิศทางความสัมพันธ์นะคะ อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การ take action ที่เข้ามาแล้วก็ได้มา healing ได้มาปลดล็อกประเด็นอะไรที่มันหนักหน่วงความรู้สึกของชาวธาตุไฟมาก่อนหน้านี้ด้วยได้นะคะ อีกอันนึงคือมันรู้สึกว่าไอ้พลังงานของความแบบ เสียดาย เสียใจ ต้องการการ healing ต้องการการเยียวยาอะไรพวกนี้มันจะมาใน step ที่คุณ อาจจะเกิดความรู้สึกลังเลใจกับอะไรบางอย่าง ต้องการก่อเกิดความชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็อยากให้มันอยู่ใน step ของ การได้เริ่มต้นใหม่จริงๆ เพราะว่ามันคิดว่าคุณมีความคิดเยอะคิดมากกับบางเรื่องอยู่นะคะ การ take action มามนคิดว่าถ้าคนที่มีประเด็นน่าจะรู้สึกอยากจะ clearing ในประเด็นอะไรเหล่านั้น เรามาดูแนวโน้มกันดีกว่า แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นจะเป็นไปในทิศทางไหนนะ Wheel of Fortune นะคะ Transformation Knight of Water อัศวินถือถ้วย สองดาบ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า พลังงานที่ขึ้นมามันคิดว่ามันจะมีในแง่มุมของการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะคุณมีทางเลือกตัวเลือกแนวโน้มอะเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ความรู้สึกคุณมากๆนะคะเซอร์ไพรส์ตัวคุณสุดๆ มีทิศทางที่เป็นจังหวะของความก้าวหน้า เป็นทิศทางในการที่แบบ จะก้าวไปใน way ไหนใน step ไหนเดี๋ยวเราได้รู้กันนะคะ แล้วก็ มันเหมือนแบบช่วงนี้ก็ยังลังเลอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ แต่มนคิดว่ามีทางเลือกเข้ามาให้คุณอยู่แล้ว แล้วมันเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่ progress ดีขึ้นด้วยค่ะ คุณจะได้ออกเดทได้ทำความรู้จักใครบางคนแล้วเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ที่มันมี motivation มีแรงบันดาลใจ หรือว่ามีแรงขับเคลื่อน แรงจูงใจในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เออ โอเคนะ อ่ะ ดูคำแนะนำนิดนึงนะคะไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรกับชาวธาตุไฟเอ่ย Six of Fire นะหกไม้เท้า Four of Fire สี่ไม้เท้า Page of Water นะคะ เด็กถือถ้วย แล้วก็เก้าไม้เท้านะ เป็นพลังงานการส่อง การประเมิน การดู การเปิดใจ การแบบ ให้ความมั่นคง ให้ความมั่นใจกับตัวเอง ตระหนักกับอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะคะ มองว่าจะได้เปิดใจแน่ ๆ เลยได้เริ่มต้น แล้วก็เป็นทิศทางที่สามารถต่อยอดไปใน step ที่มีความมั่นคงได้หรือให้พลังงานที่มันเป็นการ success การสำเร็จได้ในรูปแบบที่ตั้งใจนะคะ แล้วก็คิดว่ามันจะมีการส่องการประเมินการเตรียมความพร้อมอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวม ฉะนั้นเพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ตรงอะมนก็คิดว่ารับฟังแบบจอยๆเพื่อความบันเทิงได้รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ